สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง OFFSIDE เรานั้นนะครับจะต้องให้การสนใจอย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดเลยก็คือเกมพรีเมียร์ลีกครับที่สเปอร์จะชิงตั๋วอันดับที่ สี่ โดยตรงกับแอสตันวิลล่านะครับโดยจะไปเยือนวิลล่าพาร์ควันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับสองทุ่มแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับที่ดีกว่าเรานะครับอยู่อันดับ สี่ แล้วก็มีแต้มมากกว่าเรา ห้า แต้ม แต่ว่าแข่งมากกว่าเรา หนึ่ง นัดนะฮะเราก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องบุกไปชนะเพื่อกระชับพื้นที่ให้มันห่างกันมาน้อยลงนะครับถ้าชนะได้ก็จะห่างกันแค่ สอง แต้ม ในขณะที่เราก็ยังแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด เท่ากับว่า ถ้าชนะนะอันนี้มองข้ามไปแล้วนะ นะครับ เราก็จะมีเกมในมือ หนึ่ง เกม คราวนี้ไปดูความพร้อมกันสักนิดนึงนะครับแอสตันวิลล่าจะไม่มีบูเอนเดีย กามาร่า และก็ไทรอนมิงส์นะครับที่บาดเจ็บ คนที่ต้องรอทดสอบความฟิตก็จะมีดูรานและก็จาคอบแรมซี่ ส่วนสเปอร์นั้นนะครับคนที่เจ็บอยู่ฟอสเตอร์ริชาร์ลิสันก็ยังเจ็บนะครับเซซิยงนี่ปิดเทอมยาวไปแล้วนะครับฤดูกาลนี้โซโลมอนก็ยังเจ็บส่วนเปโดรปอโรรอทดสอบความฟิตแต่ข่าวล่าสุดก็ยังบอกว่า ยังไม่ได้กลับมาซ้อมเลยนะครับยังไม่เห็นมีภาพของการกลับมาซ้อมเลย ถามว่าทำไมเราถึงรอเปโดรปอโรนะก็เพราะว่า เกมที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่า ทางด้านของคูลูเซฟสกี้เนี่ยนะครับเล่นแบบเหงาๆไม่มีเพื่อนที่รู้ใจคือเล่นกับเอเมอร์สันรอยัลเนี่ยก็ต้อง play safe เป็นหลักนะครับ การจะเล่นเกมรุกที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะฮะ คือคูลูเนี่ยก็อยากจะทำอะไรมากกว่านั้นแหละอยากจะตัดเข้าในแล้วให้เพื่อนวิ่งอ้อมหลังอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเอเมอร์สันอาจจะแบบยังไม่เข้าใจมุกนะครับมันก็เลยเกมรุกก็ยังดูขาดขาดเกินๆนะครับในเกมที่แล้วทางริมเส้นนะครับอ่าคราวนี้เนี่ย การมาเจอกันในเกมนี้ต้องบอกว่า ทางแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งจะ เหนื่อยล้านะครับจากเกม ยุโรปมานะครับเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกไปเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่ฮอลแลนด์มาแล้วก็ได้ผลเสมอมา ศูนย์ศูนย์ ความน่าสนใจของแอสตันวิลล่าเนี่ยมันมีหลายมิติด้วยกันนะครับกองหน้าอย่างแรกเลยก็คือกองหน้าอันนี้กำลังน่ากลัวเพราะว่าโอลิวัตกินเนี่ยฟอร์มฮอตมากๆผมก็ยังเป็นห่วงว่านักเตะตัวรุกของเราเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ไหมโดยเฉพาะแมตตี้แคชเนี่ยเล่นแบ็คขวาคราวนี้จะต้องมาเจอกับ ติโมไวเนอร์ เป็นครั้งแรกที่ติโมไวเนอร์จะได้เจอกับแอสตันวิลล่าด้วยจะได้เจอกับแมตตี้แคชด้วยเอาตัวรอดไหมเนี่ยเพราะว่านักเตะอย่างติโมไวเนอร์เองเขาก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่เล่นหนักสไตล์เล่นหนักหน่วงอะไร จะรอดไหมแล้วเจมส์แมดิสันเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาแล้วชอบครองบอลเก็บบอลไว้กับตัวด้วยเจอแคชแล้วจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญเหมือนกันที่นักเตะตัวรุกของเราจะต้องเอาตัวรอดกันให้ได้นะครับถ้าจะหลอกต้องหลอกให้ขาดไปเลยหรือถ้าความสามารถเฉพาะตัวเอาตัวรอดไม่ได้ก็ต้องใช้ความเป็นทีมนะครับให้เพื่อนขึ้นไปช่วยกันเล่นชิงเล่นลิงชิงบอลหนีจากตรงนี้ให้ได้นะครับพื้นที่อันตรายโซนสีแดงจริงๆนะครับแล้วก็ หรือถ้าจำเป็นจริงๆก็คงจะต้องเป็นพวก tackle ดีๆนะฮะที่เล่นหนักเป็น hard man ของเราอย่างพวกบิซูมาหรือว่าจะเป็นอูโดกี้เนี่ยต้องตามขึ้นไป ใช้ความแข็งแกร่งในการปะทะกับแคชด้วยเหมือนกันนะครับก็คงจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่จะมีการจับตามองเหมือนกันนะครับในการปะทะกันในแดนกลางเพราะว่าสเปอร์เองก็ต้องอย่าลืมว่าแอสตันวิลล่าเนี่ย เพิ่งจะเล่นกลางสัปดาห์มาเพราะนั้นการจะบี้ให้หนักหน่วงนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องทำแล้วก็ควรจะทำให้เขาแบบยุบให้ได้ด้วยภายใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยมันจะต้องยุบบ้างแหละนะฮะเพิ่งจะเล่น เกมกลางสัปดาห์มาแล้วก็พักแค่สองวันเพราะนั้นมันมีผลต่อร่างกายอย่างแน่นอนผมเลยมองว่าสเปอร์ในเกมนี้นะครับน่าจะอาศัยช่องที่ การที่แอสตันวิลล่าเป็นเจ้าบ้านด้วยกำลังมั่นใจ ในฟอร์ม ของเกมรุกอย่างมากๆเนี่ยนะฮะก็คงจะบุกใส่ตามสไตล์เจ้าบ้านนะครับ แล้วมันก็น่าจะเข้าทางของนักเตะที่มีความเร็วจะได้มีสนามพื้นที่เล่นเป็น playground ให้กับพวกเขานะครับได้สร้างโอกาสกันอย่างสนุกสนานผมว่าการมีซอนเฮงมินเนี่ยน่าจะจบได้คมมากยิ่งขึ้นในการเป็นหน้าเป้าตรงนี้นะครับก็คงจะหวังได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งครับคือแอสตันวิลล่าเกมรับไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเสียไปถึงสิบประตูเฉลี่ยแล้วก็นัดละสองประตูเพราะนั้น ผมว่า เกมรุกและเกมรับเนี่ยอ่ะโอเคโดยภาพรวมในฤดูกาลนี้อาจจะดูดีกว่าเราก็จริงแต่ว่า เมื่อ เอามาเทียบสถิติในช่วงหลังๆนี้แล้วนะครับ ผลงานดี มันก็ต้องยอมรับแต่ว่า เกมรับเขาก็มีช่องโหว่เพราะนั้นผมก็ยังมองว่าสเปอร์นะที่ ที่จะ เล่นแบบโต้กลับแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ใช้ความเร็ว speed จัดๆเนี่ยผมว่าน่าจะ มองเห็นโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสที่จะทำได้ดีด้วยเกมนี้อย่างน้อยๆไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันว่าจะได้สามแต้มหรือไม่ถ้าจบคมก็สามแต้มไม่หนีไปไหนแน่นอนผมมองว่า มันดูดีอ่ะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าเจ้าบ้านด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองว่ามานะฮะความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับอยากจะรู้จริงๆว่ามั่นใจขนาดไหนในเกมนี้กับศึกชิง top four นะครับคอมเมนต์มานิดนึงนะครับกด subscribe ด้วยสำหรับช่องนี้ OFFSIDE เรื่องเล่าในเล้าไก่ครับสวัสดีครับ